ครับเราก็จะมาจัดตู้ให้ น้องกุ้งของเราแล้วนะครับ แต่สิ่งแรกที่เราจะมีนะครับ เวลาเราจะเลี้ยงกุ้งนะครับ ตู้ครับ ก็ต้องมีท่อให้กุ้งหลบด้วยนะ นี่ แล้วก็มีหินเอาไว้รองตู้นะครับ มีเกลือครับ เป็นเกลือสมุทรนะ ใส่ไว้ในน้ำ ช่วยฆ่าเชื้อโรค อันนี้เป็น เรียกว่าตัวปรับสภาพน้ำนะครับ แล้วเราก็ต้องมีอาหาร นี่ครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นที่ตักกุ้งของผมนะ ส่วนอันนี้ใครจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เอาไว้ถ่ายน้ำออก เวลาดูด พวกเศษอาหารหรือขี้กุ้งนะ เดี๋ยวเราจะมาจัดตู้กันเลยนะครับผม
นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำมาเลยนะครับ
นี่เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เปิดกองเลย จืด เติมอีกสักหน่อยแล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเกลี่ย เกลี่ยหินก่อน ให้มันสวย เรียบร้อยแล้วเราใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่ตามขนาดตู้ของแต่ละคนนะครับ ผมจะใส่ไปแค่นี้ เยอะไปป่าวะ เอาออกหน่อยแล้วกัน นี่นะครับตัวปรับสภาพน้ำ1ช้อนชาเท่านั้นเอง ละลายน้ำเสร็จแล้วก็เทกลับเข้าไปเลยนะครับ รันเครื่องกรองครับไปสัก15 นาที20 นาทีนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้เลย โอเคน้ำเริ่มใสแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเอา น้องเมราของเราลงไปปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ ให้น้องปรับอุณหภูมิสักหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้องลงไปได้เลย ครับได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมจะทำการปล่อย กุ้งของเราออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้นางออกเองครับ เรียบร้อยปล่อยออกไปแล้ว แค่นี้แหละครับ แค่นี้ก็จะ สามารถเลี้ยงกุ้ง เครฟิชได้แล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงก็ อาจจะต้องตกแต่งตู้เพิ่มครับ นี่ หลังจากนี้ให้ชมบรรยากาศภายในตู้นะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนที่ผมตกแต่งตู้เสร็จแล้วครับผม